นี่คือคาราวาน ไม่ใช่คนดีสี่ภาคหรือห้าภาค นี่ก็คือ ทีมงานสำรวจ การเดินทางไกล เข้าค่ายลูกเสือ ซึ่งตอนนี้ วัวก็ ตื่นควายก็ตื่นคนตื่น ทำ เดินตามนี้เนาะตามตามคลองหรือเดินตามคณะดี เนาะจะได้สำรวจ นี่แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นฐานเรานะนี่ ทำเอเลี่ยนนี่ฟรอยลงน้ำตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ นี่ก็คือป่าที่นักเรียนจะต้องเดินมา อืม เจอกันในห้อง นี่ครับ ธรรมชาติที่เด็กจะต้องได้เดินเห็น นะครับ เราจะไปตาม โอเคครับ จุดมุ่งหมายคือบ้านดาครับ เราจะเดินมาถึง
เนี่ยถูก
สะพานไม้ไผ่
ฟันกันไหนมาก
ไม่อาจจะเดินข้ามได้ แต่ต้นไม้ก็สวยงาม
ทางลงยานกลางนี่
ยิงสติปเปิลมาเลย นี่ครับยังสดชื่นอยู่นะครับทีมงานของเรา นี่คือทีมงานที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนนะฮะ ทีมงานนี้หนีเรียนตลอด ดูฮะดูหน้าตาไว้ครับผม <laughs> ดีๆทั้งนั้น นี่คือรถไถพันปีหลังจากที่เรามาที่ สะพานไม้ไผ่เสร็จแล้วเรามาเจอรถไถพันปี โอ้ข้างหน้าตื่นเต้นเหลือเกินพวกไอ้เสือ เขาเดินธรรมดาก็ไม่เดิน ต้องมาจูงจักรยานด้วย โอ้ช่างเจ็บปวดเหลือเกิน นี่คือตอไม้ที่ตายแล้วโอ้ยต้นไม้สวย ต้นไม้นี้สวยมาก ไม่ธรรมดา อืม บรรยากาศเย็นสดชื่นครับเช้าเช้าเดินทางไกลครับ ครับ หน้ามันหน้ามัน อันนี้ก็ ระยะทางถึงยังสองกิโลนี่ ถึงแล้ววะ ไม้ก็ให้เดินตามตามคลองไง ก็เดินให้เช็คธงไง ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่แหละ ตอนนี้เรามาเจอถนนใหญ่แล้ว อืม อืม อ่ะ ปักธง ธงแดง เฮ้ยเอาธงเขียวก่อน
แบบนี้ปูนใหญ่